ท่นานสาธุชนพุทธบริษัททั้ทงหลาย <c oughs> วันนี้อาตามาก็ขอพกกบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวในตอนที่องค์สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าตรัสรรมเทศนาเรื่องของพระเวสสันดรชาดกแต่ว่าการที่ พูดกันถึงเรื่องพระเวสสันดรชาดกนี้อาตมาจากของดไวดวสักนิดหนึ่งเพราะเรื่องของในเมือง,งกรุงรบินพัฒมหานครที่มีความสำคัญยังมีอยู่จุดหนึ่งถ้าจะเข้าเรื่องพระเวสสันดรเสียจริงๆเรื่องสำคัญตอนนี้ก็จะผ่านไปไปที่หน้าเช้นดาดอย่างยิ่ง <c oughs> เอ่ความมีอยู่ว่าเมาื่มอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกมาสู่มหาพิเนศกรมในข่าวนั้นก็รงงนปรากฏว่าองค์สมเด็จพระพักรวันหนีเข้าออไปความจริงไม่ได้ลาออกไปเป็นการหนีหนีก็หนีทั้งหมดหนีพ่อหนีแม่หนีเมียแล้วก็หนีลลก มีทุกคนที่มีอยู่ในนั้นเพราะว่าองค์สมเด็จพระพระเกวันไม่ได้ลาใครสักคนหนึ่ง <c oughs> แต่ในขณนะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าจะเสร็จกระเด็จออกสู่มหาพิเนสกรมตอนนั้นพระองค์ตัดใหญ่คําว่าตัดใหญ่ในที่นี้ก็หมายความตัดกําลังใจครั้งใหญ่ที่สุด <c oughs> นั่นก็คือตอนวันนั้นพระองค์อยู่ในพระราชโอทียานมีคนพนักงานคือเจ้าพนักงานมาแจ้งว่าเวลานี้พระพิมพาราชเทวีประสูตรพระราชโอรสปรากฏว่ามีรูปงามเหลือเกินตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัท ลูกเพื่อจะออกในวันนั้นแต่ว่าองค์สมเด็จพระพระเกอรวันก็ทรงมาดำริว่า <c oughs> ข่าวการคลอดพระราชโอรสประสูติพระราชโอรสของนางพิมพาจัดว่าเป็นห่วงอันหนึ่งที่ทรงจัดว่าปุดต,ตังคีเวดังน,นั้นว่าขึ้นชื่ว่าห่วงลูกแต่มันผูกคอ เวลานี้ห่วงที่สามได้เกิดขึ้นมาแล้วคือห่วงลกูกตามธรรมดาพระพุทธเจ,จ้าทรงตัดห่วงไว้สามห่วง <c oughs> คือหนึ่งปุตตังทีเวห่วงลูกผูกคอสองทนานันปาทีการห่วงในทรัพย์เหมือนกับเอาของมาถูกผูกข้อท้าไว้ไปไหนไม่ค่อยจะได้ พระห่วงทรัพย์สามพระยาหัดถิการห่วงสามพันญาชื่อว่ามันหนักอยู่ที่มือต้องทำงานมากเ <c oughs> จนนั้นวันนั้นเมื่อองสมเด็จพระผู้มีพระภายเจ้าทราบว่าพระราชโอรสเกิดยังได้ตรัสว่าโอหนอห่วงใหญ่เกิดขึ้นแล้วปุดตังคีเวห่วงลูกผู้คอเกิดขึ้นแล้ว แต่้ว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ทรงบำเพ็ญบารมีมาถึงเสียสงไขกับแสงกลับมีพระพุทธประสงค์ตรงโดยเฉพาะว่าตั้งใจจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากวัะสงสารคือการเวียนต้าว้ยตายเกิดเพื่อหวังพระนิพพานเป็นที่ไป ดังนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสนาจะได้ตัดสินพระไทยว่าลูกจะออกวันนี้หรือว่าลูกจะออกวันไหนถ้าไม่สำคัญ <c oughs> สำคัญนี้เราจะคิดว่าการห่วงคนดีหรือว่าห่วงมนุษย์ทางโลกดีเป็นอนุ่าองค์สมเด็พจพระจินศรีบรมศาสสนาก็ทรงตัดสินพระไทย ว่าเราห่วงกำลังใจที่ไม่บริสุทธิ์ทำกำลังใจให้บริสุทธิ์นี่เป็นของประเสริฐกว่าและหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาันดาก็ทรงคิดว่าถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์บรรลุอวิเศษสมาสัามโพธิญาณเมื่อไหร่ <c oughs> โอกาสหลังที่เราจะช่วยให้คนทังหลายที่อยู่เบื้องหลังซึ่งมีความทุกข์ท้งเราอยู่ ให้พ้นจากความทุกข์ได้เป็นการใช้นี่ความดีของเขาที่มีความห่วงให่เจนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรบริมศาสันดาสมมาสัมุติเา้าวจึงได้ทรงสเด็จออกในคืนนั้นคือโดยไม่สนใจกับใครทั้งหมดแต่ก่อนที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตจะ,สะเสด็จออกไป ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จเต้จอมใจในเวลากลางคืนกอนเสด็จออกก็ย่องย่องย่องเข้าไปในที่ประทับเขาว่านางพิมพาในตำหนักนั้นสมเด็จพระบกวันค่อยๆแย้มมั่นออกดูเห็นโฉมตรูพิมพาราชเทวีกำลังหลับกกพระราหุนลูกน้อยอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบรมะครูก็ตัดสินใจว่าไปละ ลูกจะเป็นยังไงเมียจะเป็นยังไงนี่ไม่สําคัญเราเห็นมีความสําคัญอยู่ก็คือพระโพธิญาณดังนั้นองค์สมเด็จพระพเกวันจึงได้เสด็จออกไปสู่มหาพิเนสกรม <c oughs> ในในตอนชาบรากฏว่าบรรดาคนทั้งหลายไม่เห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสนาแต่ทว่าในตอนยิน ทุกคนเห็นในฉันซึ่งเป็นสหชาติาพระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนำเอาเครื่องทรงคือเครื่องแต่งพระองค์พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่ะภายเจ้ากลับมาและก็ทราบว่าเวลานี้สิทธัตฐาราชกุมารซึ่งเป็นโอรสของพระราชาแต่ความจริงจะเป็นพระเจ้าจักรพัดิอีกเจ็ดวัน เวลานี้พระองค์ตัดสินว่าไทยทรงรโผโนเสี็จแล้วเมื่อนพรนางพิมพาทราบพระองค์สมเด็จพระบพเทียแก้วออกไปบวชอย่างนั้นจึงได้ถามในฉันนะว่าสมเด็จพระพระกวนทรงเครื่องสีอะไรแล้วที่พระวรากายของพระองค์พระองค์ทำอย่างไงบ้างในฉันก็บอกว่าสมเด็จพระทรงทันเมื่อถึงที่แล้ว จึงได้จับพระขันแก้วขึ้นมาตัดพระเมาลีคือตัดผม <c oughs> ตัดผมแล้วผมที่มีอยู่ขดเปกระหนดเหมือนกับคนโกนที่สักเนื้อหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักกวัญก็ทรงเครื่องที่ย้อมบรินน้ำฝาดเมื่อพระนางพิมพาทราบอย่างนั้นก็สั่งให้คนมาโกนผมบ้าง นางก็ส่งยอมห่มนุ่งผ้าห่มผ้าในการยอมน้ำฝาดบ้างต่อมาได้ทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงทรมานพระองค์สเสวยพระกญาหารน,น้อยพระนางพิมพาทราบข่าวก็ทำอย่างนั้นสเสวยพกยาหารน,น้อยบ้าง <c oughs> ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระพักกวันเข้าไปพักอยู่ที่โคนโพ นั่งสมาธิทำจิตสงบข่าวนี้ก็มาถึงพระนางพิมพาพนางพิมพารู้ว่าพระรูปเจ้านั่งขัสมาธิโคนต้นไม้พะนางก็อาศัยโคนต้นไม้ที่มีอยู่ในพระราชฐานเป็นที่เจริญสมาธิบ้างเป็นอันได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าทำแบบไหนพระนางพิมพาทำแบบนั้นทุกอย่าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคู่บารมีกันมานาน,นักหนาะในการก่อนเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสตรสมีศาสดาทรงแสดงพระธรรมทศนาโปรดหมู่พระประยุรธญาต <c oughs> มีสมเด็จพระราชาินดา,าทรงเป็นประธานแล้วองค์สมเด็จพระบรทิแก้วก็ทรงระลึกถึงพระนางพิมพา ที่เป็นคู่บารมีกันมานับตั้งแต่อนเนกชชาติคือตั้งแต่เริ่มตน้นที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงปราถนาพระโพธิญาณพระนางพิมพาก็เข้าไปตั้งมโนบณิธานปราถนากับพระพุทธเจ้าองค์นั้น ว่าขอเป็นคู่บารมีพระองค์สมเร็จพระจินสีจนกว่าจะบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็พระเจ้าสุโธธนะมาราชแล้วก็พนางสิริมหายาราชเทวีเวลานั้นก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ต่างคนไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นว่าขอเป็นพระพุทธบิดาขอเป็นพระพุทธมารดาขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้วก็มีลูกชาวีเด็กชายท่านหนึ่งเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระพุกวนองค์นั้นไม่ใช่องค์นี้ว่าขอเป็นพระราชโอรสเป็นลูกติดตามนี่เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเข้าใจและรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่ายอดหญิงพิมพาราชเทวีนี่เป็นคู่บาร,รมีมาตั้งแต่ต้ตนจนอวสานแ <c oughs> ต่ว่าการี่องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาสนดา,สมมาสม,าสมมาสมพุทธเจ้าทรงมาสู่กรุงกบิลพัฒมหานครเทศโปรดจอมบอพิษอดิสรสมเด็จพระราชวิลา ในตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปรากฏว่าพระนางพิมพาไม่ยอมมาฟังเทศมีความมีคนเขาไปกราบทูลให้ทรงทราบเธอก็กล่าวว่าความจริงไม่ควรเรียกว่าเธอนะเพราะเวลานี้ท่านเป็นพระราหันทนิพายนก่อนพระพุทธเจ้าท่านตัดว่าในเมื่อพระรูกเจ้า สด็จมาถึงประเทศนี้แล้วและองค์สมเด็จพระบพิษแก้วก็รู้จักตำหนักี้ดีเคยอยู่มาก่อนถ้าองค์สมเด็จพระจินวรไม่มาโปรดเราถึงที่เราก็ไม่ไปนี่เพราะใสน้ำใจที่พนางมีความรักทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติแต่กันมาองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาเสด็จมา นางก็เกิดการน้อยใจว่าตำหนักนี้เคยอยู่ทำไมองค์สมเด็จพระบรมครูจึงจะไม่มาเทศโปรดสอนเราถึงตำหนักเมื่อท่านไม่มาเราก็ไม่ไปองค์สมเด็จเวจอมไตรบรมศสัสดาทรงรู้น้ำบาไทยขวานางพิมพาดีสมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงตั้งใจ จะไปโปรดพนางพิมพาถึงตำหนักที่อยู่แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงทราบว่าการไปคราวนี้พนางพิมพาอาศัยที่มีความรักความอะไรอยู่เดิมเมื่อเข้าไปแล้วพระนางจะต้องเข้ามากอดที่ขาของพระองค์และก็พร่ำลำพันธ์เร่งความทุกข์และความรักในอดีต กิจนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสตรีแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะห้ามพิมพาไม่ทําอย่างนี้การบำเพ็ญบารมีมาตั้งเสียสงไขกับแสงกับความจริงแล้วพิมพาราชเทวีนี่ไม่เคยทําบุญในตนเองเลย <c oughs> มีอย่างเดียวเราทําอะไรเธอยินดีด้วย ช่วยโมทนาหรือว่าปัตตาโนโมทนาใหม่หากว่าเราห้ามพิมพาไม่มาเกาะขาเราไสเธอจะอกแตกตายไม่ได้เป็นอนาตผลเป็นนั้นว่าผลที่ตนได้ติดตามมาจะไม่เกิดผลเมื่อสงงลกตปทุสผลทรงตัดสินพระไทย ว่าถ้าเรื่องอย่างนี้มันยัเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเพราะจิตใจของเราไม่มีกิเลสแล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วก็มีความไม่ประมาทให้ดูกันนะดูว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองนก็มีความไม่ประมาทเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีกิเลสกิเลสไม่มี ความรู้สึกทางเพศไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีน้ <c oughs> <c oughs> ยจะทำอะไรก็ทำได้โดยไม่เกรงใจโลก,กียชนที่จะติถินนินทาเพราะว่านินทาปสังสาเป็นธรรมดาของชาวโลกถึงแม้ว่าถ้าจะกล่าวกันโดยทางธรรมจะมีผลไม่ใหญ่ แต่ว่าทางคดีโลกในไท้มีผลใหญ่มากหรือบุคคลใดก็ตามที่ถูกนินทาว่าร้ายกว่าถั่วจะสุขก็งามไม่กว่าเขาจะรู้ว่าคนที่ถูกนินทานี่เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนดีดีไม่ดีชาวบ้านชาวเมืองก็หลงเกลียดหลงโก,โกโรธกันมานับเป็นเวลาแลมปี <c oughs> เรื่องท่านหลายอย่างนี้หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังก็คงจะโดนกันมาแล้วทุกคนเป็นอันว่าเมืองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบความเป็นมาอย่างนั้นยังได้ทรงชวนพระโมคคันลาและภาษาดิบุตรสองท่านไปเป็นเพื่อนเพื่อเป็นพยาน คำว่าเป็นพยานในที่นี้ก็หมายความว่าให้ต้องสองท่านนี้รับทราบไว้ด้วยจะได้ช่วยแก้ความเข้าใจผิดของคนต่อภายหลังเมื่อขณะที่เดินไประหว่างทางยังไม่ถึงตำหนักคำว่านางพิมพาราชเทวีสมเด็จพระจินาสีึจเด้จึงได้มีพระพุทธดีกาจัดก,กับพระนาพระทั้งสองทนวาสารีบุตรธมุขัลา ถ้าเราทั้งสามเข้าไปในตำหน่งพระนางพิมพาถ้าพระนางพิมพาจะมากอดขาเราขอเธอทั้งสองจงอย่าห้ามแล้วเธอจงมีความเข้าใจว่าเวลานี้จิตใจคุท้าคตต้าไม่มีอะไรแล้วแต่ถ้าว่ามีความห่วงใยนพระนางพิมพาถ้าเธอทั้งสองห้าม เธอไม่มีโอกาสเข้ามากอดขาเธอจะอกแตกตายเพราะว่าการบำเพ็ญบารมีในการก่อนนั้นใช้เธอไม่ได้ทำเองมีหน้าที่อย่างเดียวคือโมทนาความดีที่ตถาคตทำฉะนั้นผลแห่งการมรุมคผลของนางพิมพาต้องเรื่องด้วยตถาคตจะหาทางปลุกปล้ำช่วยตัวเองให้มรุมคผลนั้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อพระทั้งสองมีความเข้าใจที่ความจริงท่านก็เป็นพระอรหันต์ท่านก็รราากเข้าใจ <c oughs> ไม่เรื่องที่จะจับต้องเนื้อจอบต้องกายกันให้เกิดราคะนีมันไม่มีแก่พระอราหารันต์เมื่อนัดนะกันแล้วองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมไสสัญดาก็ทรงสนิทเข้าไปสู่ตำหนักเขาว่านางพิมพา แต่ว่าเมื่อพระน,นางพิมพาทราบจากเจ้าพนักงานก่อนที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะเสะด็จไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสนดาส,สัมมาสัพพุทธเจ้าจะเสะด็จมาเยี่ย,ยมก็ดีใจหายใจความโศกเศร้าเสียใจชำระร่างกายเสียแล้วได้ดีแต่ว่าการแต่งกายนี้เราทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจินาสี ยังนุ่งน้ำฝาดผ้าสีน้ำฝาดห่มผ้าเนียสีน้ำฝาดพัาน,นางหน้าก็แต่งตามนั้นแล้วกโกนศีรษะเหมือนกับพระทุกท่านดูดูไปก็คล้ายกับนางพิสุณีแต่ก็ยังไม่มีเ <c oughs> มื่อทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจินสศีจะเสด็จไปให้าสาวใช้จัดแจงที่หสะอาดทุกอย่าง มีอะไรบ้างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยชอบใจพอใจในการก่อนเธอก็สั่งทำเพื่อองค์สมเด็จพระชินวร์ทั้งหมดครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตเข้าไปแล้วนางแก้วก็เข้ามากอดขาร้องไห้เหมือนกันตามที่องค์สมเด็จพระพักกวัรตัดไว้ เมื่อพน,นางสั่งจากความโศกแล้วสมเด็จพระบัทิตแก้วจึงได้มีพระวจิตติกาสั่งสอนพน,นางพิมพาว่าเธอจงอย่าคิดอะไรในร่างกายและชีวิตเ <c oughs> พราะที่จะทาคตออกสู่มหาพิเนสกรมไมไ่โกรธไม่ได้เกลียดเธอแต่มีความหวังอยู่อย่างเดียวว่าถ้าหากว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตามธรรมดาเขาบุคคลธรรมดา เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้มันจะหาที่สุดไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์มันก็มีสภาพไม่พ้นเหมือนบุคคลธรรมดาคืนหนึ่งกษัตริย์ก็ดีคนธรรมดาคนดีวัรยาจกเห็นใจก็ดีมีความเกิดขึ้นมาในเบื้องตน ร่างกายก็เสื่อมโทรมไปตามลำดับใน่าำกลางและก้นไนที่สุดต่างคนก็ต่างตายเหมือนกันชีวิตแห่งการเกิดกับการตายข้อสองเรานี้นั้นนับชาติไม่ทนล้วนแล้วแต่การเกิดมาในข้างใดก็มีความเหน็ดเหนื่อยในร่างกายเหน็ดเหนื่อยใจและก้นไนที่สุดเราก็ต้องตายกัน าว่าเราจะต้องเกิดเราจะต้องตายกันแบบนี้ตลอดไปหาที่สุดไม่ได้ขึ้นชื่อว่าความสุขมันก็ไม่มีเวลานี้พี่คือแตถาคต <c oughs> ไม่เข้าถึงบทการจบเป็นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนั่นคือโมกขธรรมได้แก่ธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตายต่อจะนี้ไปแต่ถาคต ขึ้นคี้ว่าความเบืยนไหยตายเกิดในวัตะสงสารไม่มีแดนที่จะพึงไปนั่นก็คือพระนิพพานเป็นแดนอมะตะหาความตายไม่ได้และเป็นแดนที่ปกระกอบด้วยความสุขที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นความสุขอย่างเลิศเป็นความสุขที่มีความดระเสริฐยิ่งกว่าความสุขใดๆที่จะพึงหาได้ในวัตตะ วัตถุารน่ะคือการเวียน่ายตายเกิดเป็นพรหมกนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดีเรื่องอบยภูมิไม่ต้องพุดกันว่าความสุขในความเป็นมนุษย์ก็ดีความสุขในความเป็นเทวดาคนดีความสุขในความเป็นพรหมก็ดียังสุขไม่เท่ากับพร <c oughs> ะนิพพานเจนันขอน้องหญิงพิมพาราชเทวี อันเป็นผู้คู่บารมีของต่ถาคตมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันขอเธอนี่นั้นจงทรงไว้เสื่องสัจธรรมคือความดีได้แก่ในตอนต้นนี้จงคิดถึงกฎธรรมดาว่าสิ่งสามัญลักษณะที่จะต้องเป็นไปเสมอกันถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือมองดูร่างกายของเรา ร่างกายของเธอเมื่อก่อนนี้เป็นเด็กแล้วก็มาตกอยู่ในวัยสาวเวลานั้นมีความสวยสดงดงามอย่างยิ่ง <c oughs> จะหาหญิงใดมีผิวพรรณผุดผ่องและความสวยสดงดงามเสมอเหมือนก็แสนยากแต่ด้ว่าเวลานี้เราสองคนด้วยกัน ต่างคนต่างก็มีอายุกเกินกว่าสามสิบปีใกล้จะสี่สิบปีจงมาพิจารณาที่ร่างกายนี้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยยังสวยสดก็งามมีผิวพรรณผ่องใสยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนสมัยกันก่อนหรือไม่เป็นอนุวาเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัสา,า,าสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศ องค์สมเด็จพระบรมโลกกเทศก็สแสดงภาพของพระองค์ให้มีการเศร้มองพระนางพิมพาก็มองหน้าพระพุทธเจ้ามองทั่วทั้งพระวรกายเห็นว่าพระลูกระโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศ,าศ,าศ,าศาัสดาค่อยๆเหี่ยวค่อยๆแห้งลงมาทีละน้อยละน้อยก็สลดใจแล้วก็มองดูกายของเธอ โอ้โหนอกายของเรานี้ก่อนนี้องสมเด็จพระจินดาศสีบริมศาสันดาหจะออกสู่มหาพิเนสกรมร่างกายของเราเป็นที่น่านิยมน่ารักน่าชื่นใจเพราะมีความผ่องใสในเสียมผ่องใสในผิวพรรณแล้ะเนือหลังนี้นั่นก็เต็มไปด้วยความอวบอัดเป็นที่น่ารัก แต่ทั้ว่าระหว่างนี้ร่างกายของเราก็ดีร่างกายพระองค์สมเด็จพระจินัสีก็ดีรู้สึกว่าเศร้าหมองไวมากฉะนั้นพระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพระาคเจา้าเช่งเคยเป็นพระราชสวามีเทศนี้เป็นความจริงเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพระาคเจ้าเห็นพิมพาย,ยอดหญิงเห็นตามความเป็นจริงตามนั้น จังนั้นองค์สมเด็จพระพักกวันบรมัยศาสัดาสัมมาสมัพพุตธเจ้าี่นี้กล่าวต่อไปว่าพิมพาพิมพาเราไม่แก่เราไม่ใช่เกิดมาเพียงแต่แก่เท่านี้ดูหมู่พระบุญญาติผู้ใหญ่ของเราคือชั้นมาชั้นโทษชั้นปู่ท่านย่าชั้นตาท่านยายที่เรารู้จักชื่อทน่านหลายหลายแต่เวลานี้ร่างกายเราตั้งอยู่ที่ไหน ในที่สุดแท่งก็ต้องตายไปหมดทุกคนเราเองที่มีความมีความเกิดในเบื้องต้นมีความแก่ในทามกลางในที่สุดเราก็จะต้องตายฉะนั้นนับตนบัินี้เป็นต้นไปขอพิงพพาน้องรักจงอย่าสนใจในร่างกายของพี่และก็จงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ แล้วก็จะาสนใจกับร่างกายของบุคคลใดทั้งหมดควรกําหนดจิตว่าร่างกายนี้ไม่ช้าก็ต้องสลายตัวเพื่อทําให้กําลังใจเป็นสุขพิมพาจงนึกถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามระการนี้ <c oughs> ให้ประจำใจคุ้มพิมพาราชเทวีเธอจะมีความสุข และหลังจากนั้นจงปฏิบัติในสินห้าบริการให้เคร่งครัดและปฏิบัติให้เป็นอัตโนมัติคือเป็นปกติจิตนี้คิดไปว่าถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วขึ้นช่อว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวลโลกก็ดีพรมโลกก็ดีไม่มีสำหรับเราสิ่งที่เราต้องกา,นางรนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อองค์สมเด็จพระ毗ชิตามานบริมศาสดาสมมาสมุทธเจ้าเทบก็ปรากฏว่าพระนางพิมพาราชเทวีได้บรรลบุรโสนาปฏิผลเป็นพระอาริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอารมณ์แห่งความข้องใจที่คิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสมาสุทธเจ้าทรงทอดทิ้งพระนางก็หมดไป กราบนบเสกการองค์สมเด็จพระจอมไตรขอเข้ามาโทษในการเรื่องกล่วงเกินในกรณีทั้งปวงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีพระพุทธอภัยให้แก่นางพระนางพิมพาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระโมกขิลาและภาษานีบุตเจึงเล็กกับเข้ามาสู่มหาวิหารที่พระราชวิดาจัดไว้ให้ระบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เรื่องที่กล่าวมาทั้งสองหน้าคัดเศษคือครั้งตอนที่ต้นแล้วก็ตอนนี้ซึ่งปรากฏว่าไม่มีเขียนไว้ในเรื่องพระเวสสันดอนชาดกในหนังสือเรื่มที่เอามาอา่านทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้เข่งคุณจะตัดออกไปฉะนั้นมีความจำเป็นต้องนำมาเล่าไว้ในที่นี้เพื่อเรื่องที่ได้ครบท่วนบริบูรณ์ซหแบบวันนี้มองดูเวลาก็หมดเวลาพอดี ก็ต้องขอลาสาวกององค์สมเด็ดปจปะิินสีก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูนผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี